เสียม กระถาง ใส่น้ำมาด้วยครับ กลัวเขาเฉา ครับ ไม่ไกลครับ ไม่ไกลจากบ้านอยู่ ข้ามห้วยครับ บ้านผมนะ ข้ามห้วยไปฝั่งนู้นก็บ้านผมละ เดินมาหลังบ้าน เป็นป่ายาง นะครับ นานๆ ก็ ส่องหลายรอบแล้วครับ บอนป่านี้ แต่ก็นานๆจะลงมาส่องครับ ประมาณเดือนนะครับ จะไม่มาบ่อยครับ พอดีก็ไม่เจอหรอกครับมาแต่รอบก็ไม่เจอ แต่ว่ามารอบนี้โอ้โชคดีครับโชคดี โชคดีมากครับ ก็ตามหามานานครับลายแบบนี้ ด่างแบบนี้ อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ โอ้ตกใจหมด ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้มั้งตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเคผมจะทำการขุดแล้วครับ ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย สั่งขา ตั้งกล้องอยู่ครับ เขายังไม่มาส่ง ติดช่วงสงกรานต์ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนตามดูต้นแม่ครับ ว่าเขาจะด่างไหม นี่ครับ ไหล เขานะครับ มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ครับ นี่ครับต้นแม่ บางคนบอกอาจจะ บางคนอาจจะพูดว่าต้นแม่ทำไมเล็กจังนะครับ เขาไม่เล็กครับ ต้นแม่แน่นอนครับเพราะนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเง่าเป็นหัวเลยครับ เป็นเง่า บักใหญ่เลยครับ ไม่ด่างนะครับต้นแม่ไม่ด่าง ก็จะออกมาด่าง ตรงปลายไหลครับ นะครับ ก็ด่างใบเดียวครับใบแรกไม่ด่าง มาด่างใบที่สองครับใบล่า นะครับโอเคผมจะขุดแล้วนะครับ โอเคครับขุดเสร็จแล้วครับ นี่ ได้เป็นตุ่มดินเลยครับ ก็ ใจเขา เฉาน้อยที่สุดครับ ไปลงกระถางแล้วก็ ได้ไม่ ตั้งตัวนานนะครับ ยกมือเดียว ครับมีลงก้านครับ ครับ มีลุ้นครับมีลุ้นอีกต้นนะครับ ก็หายเหนื่อยครับอันนี้หายเหนื่อยละ ก็จะยังไม่จบหรอกครับ ยังสอกไม่หมดครับเดี๋ยวจะขอ ตัวนี้ไปเก็บก่อนครับ ครับก็ สวัสดีวัน ก็ไม่ใช่สงกรานต์หรอกครับวันที่16แล้วครับวันหวยออกนะครับ ผมก็ ความชอบของผมครับมาส่องบอนนานะครับ แล้ว ไม่ได้ เฉลิมฉลอง กับเขาหรอกครับเพราะ ก็ ติดเรื่องสุขภาพด้วยครับ วันนี้ จะเริ่มต้นยังไงดีครับ มาเริ่มต้นเลยครับเพราะว่าลงมาก็เจอครับเจอ สวยแค่ไหนมาดูครับ โอ้ ลักษณะนี้เขาเรียก อะไรครับ พาราโซเหรอครับ ด่างพาราโซเหรอครับ นะ สวยครับสวยครับเต็มใบเลย เต็มใบเลยตัวนี้ ขออนุญาต เขาด่างใบล่าครับด่างใบล่าใบแรกไม่ด่างครับ ใบแรกไม่ด่างขอสำรวจก้านครับ โอ้ ลงก้านนะครับลงก้าน ลงก้านขาวโพลนนะครับ เห็นไหมครับ ขาวโพลนนะครับ ครับเห็นไหมครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้นอีกต้นได้ลุ้นอีกต้น ครับ สมาชิกใหม่อีกแล้วครับ สวยเลยครับสวยเลย ตามหามานานครับ ด่างแบบนี้นะครับด่างเขาเรียกอะไรครับผมก็ ไม่สันทัดครับ เขาเรียกด่างพาราโซเหรอครับ ผมมีด่างฮาร์ป ด่างเหลืองฮาร์ปอยู่ต้นหนึ่งครับ กำลังตามเขาอยู่ครับ นะครับ แล้วก็ นี่ครับมาเจอต้นนี้ครับโอ้ถูกใจครับถูกใจ ถูกใจเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขากลับก็จะมาเก็บครับ นะ กอส่องครับ ด่างใบล่าสุดด้วย แล้วก็ลงก้านด้วยโอเคครับโอเคได้ลุ้นครับได้ลุ้น ไป ขากลับค่อยมาส่องค่อยมาเก็บ คงต้องกลับ ไปเอาเสียมครับ เพราะว่า ดูสภาพดินแล้ว แข็งครับ สภาพดินแข็ง ใช้มีดใช้มือคงไม่ได้แล้วครับ ก็ถือว่า โชคดีรับวันหวยออกครับ เริ่มวันทำงานของ หลายๆคนด้วย นะครับ เดินลัดเลาะขึ้นมาครับ มาเจอ ดงด่างขาวครับ วันด่างอยู่แถวนี้เองครับ ไม่ต้อง ไปไกลเลย นะครับ ด่างขาวครับ แต่ด่างน้อย นะ เป็นดงเลยครับ ผมว่าเนี่ย นี่ต้น นี่ต้นหนึ่งครับ อีกต้นหนึ่งครับ แถวนี้เป็นดงเลยครับ นี่ ต้นเล็กนี่ เห็นไหมครับ นู่นต้นครับ นี่ครับ มีไหม นี่ครับ แถวนี้ใช่หมดครับเนี่ย ใช่หมดครับ นี่ โอ้ย นี่ใช่เลยครับนี่ มีไหม นี่ต้นใหญ่ๆครับ ต้นใหญ่ๆใช่เลย นะครับ โอ้ ไม่เราต้องเจอแต่ด่างน้อยๆครับ ใช่ทั้งหมดเลยเนี่ย นี่ครับ โอ้ มันใช่หมดเลยนี่ครับนี่ นี่ นะครับ เห็นไหมครับ แต่เขาด่างน้อยครับ อยากได้แบบเต็มใบ หรือไม่ก็ด่างครับ ใช่อะไรหรอครับเพราะผม มีเยอะแล้วไงครับ ด่างน้อยๆเนี่ย ต้นนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ครับต้นนี้ก็ใช่ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม ผมคงไม่เก็บไปทั้งหมดครับผมจะเลือก เฉพาะที่ สวยๆนะครับด่างเยอะๆ เพราะผมมีเยอะแล้วด่างน้อยๆอย่างนี้นะครับ เรามีหลายต้นแล้ว เมื่อก่อนหาบอนใหม่ๆนะครับ เจอด่างนี้เดียวก็ดีใจละ หาไปหามาดูไปดูมายังไม่ได้ เที่ยว ของเพื่อนๆ นะครับ ที่อยู่ตาม ที่โพสต์กันตาม Facebook ครับ ก็เลยยังต้องตามหาอยู่ครับ ไอ้ที่สวยๆ ได้มาสวยๆก็ยังต้องตามเขาอยู่ นะครับ หมายความว่ายังต้องตามลูกหลานเขาครับ ยังไม่ถึงกับมี ด่างนิ่งด่างเสถียรกับเขานะครับ ยังลุ้นอยู่ก็ หนทางยังไกลครับ อย่างน้อยๆก็ เป็นปีนึงครับ ผมว่านะอย่างน้อยๆเป็นปี จึงจะมี นิ่งๆได้ คุยกับเขานะครับ ไปคุยไปอวดไปโอ้กับเขา ก็ถือว่าโชคดีครับวันนี้ รับวันหวยออก ไม่แน่อาจถูกหวยด้วย นะครับวันนี้ อยากจะ หาเงิน สักก่อนครับทำโรงเรือน ให้เขา ทำอย่าง จริงจังสักที นะครับ ผมยังไม่มีด่างขาวจัดๆครับ ตามหาอยู่ครับ โอเคครับถ้าเจอเดี๋ยวก็ ถ่ายให้เพื่อนได้ชมนะครับ